พามาชมการป้อนอาหารลูกนกครับ ปั้นอาหารลูกไก่ครับให้ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกนกนะครับ พ่อแม่ของเขานี่เคยให้ลูกออกมาเป็นหลิวตัน นะครับสองชุดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่เจ็ดนะครับ ดูว่าชุดนี้ จะเป็นหลิวตันไหมครับ นี่ครับ ปั้นประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับยัดเข้าปากเลยครับดูครับ นกจะอ้าปากทันทีนะครับยัดได้เลยครับ แบบนี้นะครับลูกนกจะอ้วนเร็วมากนะครับนี่ครับ โตเร็วครับแข็งแรงครับ จะเชื่องนะครับ ประมาณหกถึงเจ็ดก้อนนี่น่าจะอิ่มครับพวกนี้ นี่ครับป้อนง่ายๆเริ่มติดคอก็กินน้ำครับ นี่ครับ มากินน้ำลูก พ่อแม่นกชุดนี้นะครับเคยให้ลูกออกมาเป็นหลิวตัน นะครับ รอลุ้นว่าชุดนี้นะครับจะเป็นหลิวตันไหม นะครับลูกนกเชื่องเชื่องครับ